พูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับเกมวันนี้ริ่มต้นดีเ่้กมดีแล้วปูงไม่าด้สกอรตี่งไม่แน่ใจว่าตัดสินใจผิดหรือดครับกรรมการประแรกกพาว่า่รูานถูกยที่ว่าูกงเาก็คง e ตจนจะทแล้วก็งจารนเราต้องยังไม่ดีพอ ช่วงหลังบุยรัมครับเสียบอลง่ายมากในแนวรับเขามองตรงจุดนี้บ้างหรืเปล่าครับสำหรับตัวของปาลาสโซวันที่สองเขาเนี่ยจะพร้อมที่จะรู้สบอลตรงนี้เพื่อเองส่งทางไปเนี่ย it's a it's a discipline it's a discipline to keep the ball up and I thought you uh, know we needed to uh, rely on players to be a bit more mature and then use that to แน่นอนครับต้องต้องเก็บวัลที่เดียวนี่ต้องมีวินัยแล้วก็ต้องมีมากกว่านี้ในการเก็บบอลคว้าบอลได้ก็อี

Definitely definitely look tired towards the end, but uh, you know, I think that comes down to intelligence as well, because if you're tired you don't give away the ball that easily. <laughs> <laughs> but uh, we're definitely giving on numbers obviously up front, you know, we're we're missing a you know, a few foreigners which you can see the difference a foreigner comes on and makes a big difference there. <laughs> แน่นอนครับนะครับว่าถามว่าครึ่งแรกครึ่งหลังฟอร์มมันค่อนข้างผิดกระแสครึ่งแรกเล่นดีมากพี่มันคือแปลว่าครึ่งหลังก็เหมือนแบบรูดัมไม่ลงไม่ได้สามแล้วก็บอกว่าแต่ต้องคุมบอลลงให้ดีมากผมว่าพอเราไปเสียลมจากการตัดเซนที่ไม่เป็นไปทางเราอย่างเงี้ยมันก็แบบทำให้การกัมหยา So at the end of the day we made one change which was forced. more นักข่าวถามเรื่องการแบบว่าสภาพร่างกายที่เราแบบไม่ดีพอเนี่เราก็มีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าครั้งแรกที่เราเปลี่ยนสำหรับมีการบาดเจ็บครับแต่ว่าครั้งหลังเราเปลี่ยนมีสองครั้งทีเราเปลี่ยนเราเตะเพื่อความสมายของขาที่เราไปเล่นแล้วก็มีการเปลี่ยนจาหลัทีอากทำซึ่งหลายครั้งว่าผู้แข่งันตางกมอเพื่อเกมร่ครับ I think that there's three goals conceded, one from the throwing and two are from the corners uh, set yeah. So you can talk about that, but in the end, he also creates almost every goal for us. So that's your analysis, to be honest. The goals today uh, are from one of them, are all conceded by set pieces. <coughs> <coughs> What do you think about the opening? Well, because the fans are not happy, like the last seven games, the off-man of the team, what do you think about it? Right, right. Like, the fans are not happy, the last seven games, the man on the team? i mean, the game. game. Okay, well, okay. Yeah, the last three games we played, we won 4-1, so doesn't disappointing to me if they weren't happy in that game. But at the end of the day, take full responsibility. e กมน e d นหลังล่าสุดนะเอ่อเข้ามาของซีเน่ก็คิดว่าใครๆน่าจะแฮปปี้เหมือนกันแต่ว่าเราก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าช่วีซัอ่เอไม่ไเป็นคนทำตั้งแ่นเอร์ซิตี้ a e แ a ้เ e ราะก t แมน k ชสเตียผลงานต่อย่างที่เห็นผลงานเขไม่ดีแตว่าก็ไม่ได้แ t ลกดีทีเดียวเราต้อมีการเปลี e ยนแปล e ผู้เล่นถ e ามีกา e เปลี่ยนแปลงผู้เล่นเล็กสอนั้งผลงานเราจะกลัาดีแน่นอนครับเราต้องการที่จะทนให e t นๆแฮ้และเราทำได้างที่เราามา